ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์การฝึกอบรมที่ผมจะพาคุณไปสู่การเป็น HRBP หรือว่า Human Resource Business Partner อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับซีรีส์การฝึกอบรมนี้นะครับจะทำให้คุณได้เตรียมพร้อมรับตัวเองต่อการเปลี่ยนแปลง ที่ซับซ้อนและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ในฐานะ เอช อาร์ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการบริหารคนขององค์กรนะครับ คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเพิ่มทักษะ HRBP เพราะคุณไม่สามารถที่จะเป็นกองหลังได้อีกต่อไป คุณจะต้องก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าที่นำพาผู้นำทางธุรกิจให้พาทีมงานของเขาไปสู่เป้าหมายความสำเร็จขององค์กรให้ได้ ทุกความสำเร็จนะครับจะเริ่มต้นที่การเรียนรู้ และพบกันใน ซีรีส์หัวข้อเพิ่มผลลัพธ์ทางธุรกิจด้วยทักษะ HRBP Increase Your Business Impact with Your HRBP Skill ผมแชมเปี้ยนสิทธิศักดิ์ทองพิลาจะพาทุกคนนะครับไปพบกับเนื้อหาสาระความรู้ที่จะทำให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงตนเองจาก เอช อาร์ ทั่วไปกลายเป็น HRBP ที่มีประสิทธิภาพและมีคุณค่าขององค์กร ผมจบปริญญาโทด้าน เอ็ม บี เอ เอช อาร์ เอ็ม จากธรรมศาสตร์ Business School นะครับแล้วก็เป็นผู้บริหารในสายงาน เอช อาร์ มามากกว่า สิบห้า ปี ครอบคลุมงาน เอช อาร์ ทุกฟังก์ชันนะครับรวมถึงงาน HRBP ด้วย นอกจากนี้ครับยังเป็นวิทยากรยังเป็นที่ปรึกษาให้กับหน่วยงานองค์กรต่างๆในด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคลและการสื่อสารในองค์กร นะครับในบริษัทข้ามชาติใน Group Holding รวมถึงสตาร์ทอัพหลายๆแห่งด้วยนะครับ สำหรับซีรีส์ Increase Your Business Impact with Your HRBP Skill นะครับหรือว่าเพิ่มผลลัพธ์ทางธุรกิจด้วยทักษะ HRBP นะครับในซีรีส์นี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสาม episode ด้วยกันนะครับ episode แรกก็คือ Transforming Functional เอช อาร์ to เอช อาร์ Business Partner พัฒนา เอช อาร์ สู่บทบาทการเป็นพันธมิตรทางธุรกิจนะครับ อี พี ที่สอง Application of Strategic HRBP in People Development การบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์อย่างมีกลยุทธ์นะครับแล้วก็ อี พี ที่สามนะครับ Becoming a Change Management Champion in HRBP ที่จะพาคุณไปเรียนรู้การเป็นผู้นำในการบริหารการเปลี่ยนแปลงสำหรับ HRBP โดยเฉพาะนะครับ เข้าสู่ อี พี ที่หนึ่งกันก่อนนะครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่งเนี่ย Transforming Functional เอช อาร์ to เอช อาร์ Business Partner พัฒนา เอช อาร์ สู่บทบาทพันธมิตรทางธุรกิจนะครับใน อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี ที่ ให้คุณได้เข้าใจก่อนว่า ตัวคุณนั้นเนี่ยยังคงทำงานที่เป็นแค่แอดมินหรือว่า supporter ในองค์กรอยู่หรือเปล่า วันๆคุณหมดเวลาไปกับการนั่งทำงานเอกสาร งานธุรการนะครับหมดเวลาแล้ว นะฮะแล้วก็คุณก็ไม่ได้ทำงานอะไรที่เป็นคุณค่าให้กับองค์กร ถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้นะครับคอร์สนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องมาเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงบทบาทของคุณจาก เอช อาร์ ทั่วไปเนี่ยให้กลายเป็น เอช อาร์ Business Partner นะครับซึ่งจะทำหน้าที่เป็น Key Driver ขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมาย ที่ตั้งไว้ให้สำเร็จให้ได้นะครับ ในคอร์สนี้นะครับคุณจะได้เรียนรู้วิธีการเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานจาก Functional เอช อาร์ เป็น HRBP ที่มีประสิทธิภาพ นะจะได้ฝึกการวัดและประเมินผลการเปลี่ยนแปลงในองค์กรด้วยตัวชี้วัดที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น นะแล้วก็คุณจะได้เข้าใจบทบาทและขอบเขตของ HRBP นะครับ ว่าแตกต่างจาก เอช อาร์ ทั่วไปอย่างไรนะครับแล้วก็จะได้ค้นพบทักษะนะครับว่าสมรรถนะหรือ competency ที่จำเป็นสำหรับการเป็น HRBP เนี่ยที่ประสบความสำเร็จมันต้องมีอะไรบ้าง แล้วนอกจากนี้ครับยังได้เรียนรู้ความสำคัญของ HRBP ในฐานะบทบาทที่จะขับเคลื่อน performance ขององค์กรอีกด้วยครับ คอร์สนี้นะครับไม่ได้เหมาะเฉพาะ เอช อาร์ เท่านั้นจริงๆแล้วคอร์สนี้เหมาะสำหรับ CEO นะครับ Head of People General Manager ที่กำลังใช้งาน HRBP ของท่านแบบผิดวัตถุประสงค์รวมถึงผู้บริหาร Management Level ทั้งหลายนะครับที่พบปัญหาของการที่พนักงานเนี่ยทำงานไม่ตอบโจทย์ เอช อาร์ เองที่อยากเปลี่ยนบทบาทตัวเองเนี่ยจากการเป็น Functional เอช อาร์ ให้มาเป็น HRBP รวมถึง HRBP ด้วยนะครับที่ท่านยังขาด Know-how ในการวางแผนงานให้เป็นกลยุทธ์มากยิ่งขึ้น รวมถึง HRBP ที่ตอนนี้เจอปัญหาองค์กรเปลี่ยนแปลงบ่อยเปลี่ยนแปลงเร็วแล้วท่านไม่มีวิธีบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสมแล้วก็บุคคลทั่วไปครับนักเรียนนักศึกษาผู้ที่สนใจทำงานด้าน HRBP ก็สามารถที่จะเรียนคอร์สนี้ได้นะครับ คำแนะนำในการเรียนคอร์สนี้นะครับคอร์สนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ด้านงาน เอช อาร์ มาแล้วเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปี แต่ไม่เป็นไรครับหากท่านยังไม่มีประสบการณ์แนะนำนะครับให้ท่านไป search ข้อมูลในเว็บไซต์ทั่วไปได้เลยนะครับเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของ เอช อาร์ ก่อนเริ่มเรียนคอร์สนี้นะครับ ภาพรวมของคอร์สนี้นะครับจะมีทั้งหมด ห้า chapter ด้วยกันนะครับ chapter ที่หนึ่ง Reframing เอช อาร์ บี พี chapter ที่สอง Key Stakeholder Management for เอช อาร์ บี พี chapter ที่สามครับ เอช อาร์ บี พี Readiness chapter ที่สี่ Key Metrics for เอช อาร์ บี พี และ chapter ที่ห้าครับ Conclusion บทสรุปภาพรวมในคอร์สนี้ทั้งหมดนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปพบกับ chapter ถัดไปได้เลยครับ